ซีรีส์ซีซ่าป่วนเมืองซีซั่นหนึ่งตอนที่สามมาแล้ว ในตอน วันฮาโลวีน เอ๊ะ วันนี้สโนว์ดูว่าเป็นมันฮาโลวีนแล้วอยากแต่งตัวจังเลย
อืม
เนี่ยไปแต่งตัวดีกว่า เออสโนว์หายไปไหนเนี่ย อ้าวสโนว์อยู่นี่เองหน้าพ่อมันตรงนี้โอ้ย นี่ไงกรินทีกับซันตรา เราไปเที่ยวกันดีกว่า นี่สโนว์ซัน
เฮ้ย
ไปดูของน้องปานเลยไป ดูของน้องปานไปดูของน้องปานอ่ะดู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 
เฮ้ย
อ่าผีฟักทองผีวันฮาโลวีน
เฮ้ย
ผีอ่าแล้วก็ผีฟักทอง อ่าผีฟักทองน่ากลัวจังเลยไปดีกว่ากู